ผู้ไทยเจ้า สืบเล่ามา ละนา เจ้าเอ๋ยไอเอ๋ย ใช้เอ๋ยลูกหลานชาวนุ่นเมืองวันนั้น กลางประพันธ์ตระกูลใหญ่อีกนอผู้ไทยเท่าราชอาจสืบสกุลชาติเป็นอาจวิชัย ละนา เจ้าเอ๋ยไอเอ๋ย โอ้ยน้อย ไอ้บ่าวผู้ไทยเอ๋ย ไทยเอ๋ยปีสองห้าเจ็ดนั้นร้อยเจ็ดสิบปีของเมืองใหญ่ เชิญลูกหลานเหลนผู้ไทยเมืองน้องสูงทางเนื้อเตอ เธอมาห่วง ห่วมสลองละนา ไอเอ๋ยเจ้าเอ๋ย ใจเอ๋ยขอเชิญชวนดอกพี่น้องชาวอุทัยเสน้อยเยอะพบเจอเป็นเจ้าภาพงานของเราชาวอุทัยวันที่เก้าสิงหาสองห้าเจ็ดมาไทยคำมาลำฟ้อนให้อ่อนแอนละนา ไอเอ๋ยเจ้าเอ๋ย
รถหนึ่งสองรถหนึ่งสอง
ระวังนะคะระวังใกล้ถึงแล้ว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ยิ้มก่อนยิ้ม
ดูพันหน้าหน่อยเร็ว ครับครับครับ
ไปยืนตรงไหน
เฮ้ยเฮ้ย
ไปยืนตรงไหนลุงถุงถ่ายรูปไป
เป็นน้อยให้แล้ว
ถ้าจบของเรานะคะ ค้างไว้ค่ะ สวยค่ะ ข้างหลังจบกับเขาไหมคะข้างหลัง
สิ้นสุดการซ้อมนะครับ ขอบพระคุณนางรำทุกท่านนะครับ สวยงามมากพรุ่งนี้ก็จะเป็นอีกที่เรามาสร้างประวัติศาสตร์ด้วยกันขอบพระคุณมากครับกราบขออภัยท่านเจ้าของบ้านนะครับ ผู้ที่อยู่อาศัยตรงนี้จะจะติดขัดเรื่องยวดยานการจราจรนิดนึงนะครับต้องกราบขออภัยไปด้วยนะครับ
สำหรับวันพรุ่งนี้นะคะจะมีการลงทะเบียนถ่ายภาพนะคะ โดยจะเป็นการประกวดนะคะ จะแบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะ ประเภทเยาวชนและประเภททั่วไป ประเภทเยาวชนมีค่าสมัคร ห้าสิบ บาท ประเภททั่วไป หนึ่งร้อย บาทนะคะ จะมีรางวัล หนึ่งถึงสาม นะคะ และมีรองชนะเลิศอีก ห้า นะคะ แบ่งออกเป็น สอง ประเภทนะคะ จะเป็นการถ่ายภาพกิจกรรมภายในงานของเราโดยหนึ่ง